ได้อีกสองคะแนนครับจากเอกธนัท ได้อีกสองคะแนนครับจากเอกธนัท ได้เก็บบอลมาอีกทีนึงเปิดบอลเร็วขึ้นมาอัฟนาน สี่สอง ครับด้านบนชนแล้วขึ้นลูกนี้ฟาวลงครับโอ้โห จังหวะก้าวขาโอมาไถเข้าไปด้านในดีดออกมาอัฟนาน อัฟนานหมุนหลอกแล้วเฟดยิงเองโอ้โหวันนี้มาดีครับอามานจรัน เอเคไถเข้ามาด้านในแล้วขึ้นขวาโอ้โห ฟาวลงอีกแล้วครับ เดี๋ยวดูครับขึ้นขวาไม่ได้ซ้ำอีกทีนึงลงไปครับทศชัย เอเคฟิล ตัวกลับขึ้นมาวีวิทขึ้นเองลูกนี้บอลไต่ห่วงลงไปครับ สุภกิจ โยกมาขวาแล้วจำยิงเองลูกนี้ไต่ห่วงลงไป ออกสตาร์ทได้ดีกว่าจริงๆ สุภกิจ โยกมาขวาแล้วจำยิงเองลูกนี้ไต่ห่วงลงไป ออกสตาร์ทได้ดีกว่าจริงๆครับในช่วงครับโอมาเก็บได้ โอมาหนึ่งสองทะลุไปวางลูกนี้สวยงาม ยี่สิบสามต่อสิบ นะครับในควอเตอร์ที่สองครับ ยิงไกลไปตรงนี้โอ้โห ออกสตาร์ทดีมากครับอภิชาติพิรมตระกูล เก็บบอลได้ครับ น่าจะเริ่มเร่งจังหวะมากขึ้นเลยครับควอเตอร์ที่สอง เอ เค ยืดวางลูกนี้ลงไป บอลออกมาทางซ้ายลื่นลูกนี้โอ้โห reverse สวยแต่ว่าไม่ลงซ้ำอีกทีนึงลงไปครับบิ๊กอี ยี่สิบทั้งมือทั้งเท้าไปทิศเดียวกันเรามองไม่ทันเลยครับขึ้นวางลูกนี้ได้คะแนนเลยครับโอ้โห เอกธนัทพยายามฟ้องครับว่าตกหลบมาสวยแล้วดูครับให้มาบิ๊กอีโอ้โหจับไม่ติดแต่ยังได้มาที่ เอ เค อีกทีขึ้นนำแล้วครับยี่สิบขึ้นมา เอ เค สะบัดออกมาขวาพันธวัฒน์หลอกหนึ่งทีใส่สเต็ปแล้วกดสามคะแนน ให้มาครับบิ๊กอี บิ๊กอีหมุนเข้าหาห่วงชนกับโอมาฟาวครับโอมา นับหรือเปล่าผู้ตัดสินทำสัญญาณเหมือนจะนับนะครับ ลุยเข้ามาครับ เอ เค ไถแล้วขึ้นเองตรงนี้ได้สองคะแนน ไปไม่ได้ ให้มาต่อที่อัฟนานไถเจอกับ เอ เค ขึ้นซ้ายลงไปครับ จังหวะหาช่องลุยดีดออกมา ปฏิภาณให้มาอภิชาติยิงโอ้โห สามคะแนนสองลูกแล้วนะครับอภิชาติทศ ทำเป็นเล่นไปหนีไม่ออกนะครับ แล้วยิงสวนไปสามคะแนนไม่ลงบิ๊กอีเก็บได้ขึ้นลูกนี้สองคะแนน โอมาอีนะครับไม่งั้นเสียฟาวฟรีครับแบบนี้ สุภกิจให้มาตรงกลางโอมา สวยงามครับ เบรกเกมขอเวลานอกอีกครั้งเลยครับชุดอิดดราก้อน ไม่ประมาทนะครับแหมพอโดนตามมาหน่อยเหลือสามนาทีเบรกหนึ่งนาทีครึ่งนะครับในครึ่งเวลาแรก ขึ้นขวาลงไปครับ เอ เค โอมาลุยเข้ามาด้านในแล้วขึ้นลูกนี้โดนบล็อกขึ้นจังหวะสองได้ฟาวลงครับ <laughs> ครับเหลือเวลาห้าสิบสี่วินาทีครับในครึ่งเวลาแรก แล้วดูครับโอมาลุยเข้ามาด้านในวางลูกนี้สวยมากโอ้โห โอมา สิทธิชัยหนึ่งสองวางซ้าย กิจให้ออกมาครับเอกธนัท โยกลุยเข้ามาด้านในแล้วจัมช็อตสองคะแนน <laughs> บอลกระดอนห่วง เอ เค ก็ยังไม่มีใครหยุดอยู่เลย สี่สิบหก สี่สิบห้า ทางชุดอิดเนี่ยพลิกกลับมานำแล้วนะครับ <laughs> ส่งได้ก็กลับมาได้เหมือนกันนะครับไวท์ไลออน ดูครับทะลุเข้ามาปล่อยลูกนี้ฟาวลง โอ้โห ยังไม่มีใครได้ เอเคดึงแล้วออกมาทางซ้ายอภิชาติกดสามคะแนนลงไป ลูกชาติ อภิชาติสะบัดมาสวยมากโจนาธานขึ้นวางลูกนี้ลงไปครับสองคะแนน โอมา โอมาโยกหลุดมาได้แล้วขึ้นเองฟาวลงครับโอ้โห ความสามารถเฉพาะตัวมา สิบวิสุดท้าย อัฟดานชนดีดออกไปโล่งโล่งคนเดียวลูกนี้โอ้โห สวยหนึ่งสองชนนิดนึงแล้วขึ้นลูกนี้ติดห่วงพันธวัฒน์มาช่วยไว้ได้ให้มาแล้วเอเค โอ้โห ดูครับ ยังชัวร์ครับหกสิบห้า หกสิบ โอ้โห ดูครับ มากันรัวๆแบบนี้แหละครับมากันรัวๆแบบนี้แหละครับเอกธนัทโตงิ้ว สวนกันไปสวนกันมาดูครับกระแทกนิดนึงเสียหลักล้มลงไปแล้วเสียบอลให้กับบิ๊กอีบิ๊กอีสะบัดออกมาพันธวัฒน์วางซ้ายลงไป โอ้โห ผู้เล่นเซนเตอร์ลากขึ้นมาด้านบนและจ่ายบอลให้อย่างสวยงามครับ สุภกิจครับ เปิดเข้ามาโล่งโล่งและลูกนี้ยิงเจริญโอ้โหดูครับโอ้ต้องรีบไปป้องกันครับมัวแต่ดีใจอยู่โดนสวนขึ้นมาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ดีใจเยอะไปหน่อยครับลงมาป้องกันไม่ทันแม่โอ้ยังอยู่ในเกมครับ อัฟนายกบอลหลบแล้ววางลงไป นับซะด้วยไปยิงเจริญไม่ลงครับเก็บบอลได้ทศชัย ดึงจังหวะนิดนึงรอเพื่อนหาใครไม่เจอหยอดเองลงไปครับโอ้โห เจ็ดสิบทางนิโคลาฟรังโก้ไม่มีทั้งมาร์คครับแล้ว เอ เค ก็ฟอร์มร้อนแรงขนาดนี้ครับ โอ้โหสามสิบหกคะแนนไปแล้วแต่ก็ยังหนีไว้ไลออนไม่ออกครับ โอ้โหไวลอนพลาดเองจังหวะนี้น่าเสียดายบิ๊กอีมาลูกนี้ยืดวางลงไป โอ้โห ดูต่อครับ ดูครับทศชัยหลบมาได้แล้วขึ้นวางเองโอ้โห ทำอะไรก็ดีครับ โอ้เกิดอะไรขึ้นกับวันนี้กับไวไลออนครับ โอ้โห เอเคดึงช้าเลยครับหยอดมาให้กับบิ๊กอี ขึ้นลูกนี้ไม่ลงซ้ำอีกทีหนึ่งลงไป นะครับ ขึ้นโอ้โห จะดังครับได้ฟาวล์สกอร์เลยครับโอมา ดูครับแม่ถ้ายากยังไงก็ลงครับวันนี้โอมา ไปมาสุภกิจหลอกหนึ่งทีให้เอามาอาฟนาน คืนมาด้านนอกทศชัยสามคะแนนลงไปครับโอ้โห มาถูกแต่ว่าแขนเขากลางยกเข้าไปนะครับ ดีที่ไม่แตกเอ เค เก็บได้ไหมหลงครับ โอ้แปดสิบเก้า เก้าสิบเอ็ดครับ ช่องว่างสองคะแนน ยี่สิบสองจุดสาม วินาที อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ โอ้โหลูกโทษแม่นครับ หลงหมดครับช่องว่างกลับมาสี่คะแนนอีกรอบหนึ่ง ครับนานต้องเร่งเครื่องขึ้นมาครับ สี่สิบเอ็ดคะแนนไปแล้วครับตัวแสบวันนี้ครับมนุษย์ยางยืด เอ เค ฟิลครับ ครับดูที่ลูกนี้ครับ ได้ครับแม่นจริงๆนี้ วันนี้ทีมงานถ่ายทอดสดของเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ